<laughs> ไม่ทันและกดไลค์ไปแล้วแป๊บเดียวไม่เป็นไร เราต้องมีเน็ต ถึงวัน สุดท้ายให้ได้ <laughs> ไฮครับไฮครับพี่เกดหนูยืมอันนี้ได้ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ ว้าว รวม ที่ไทย5 ทุ่ม
เอากล้วยเหรอ เอากล้วยไปทำอะไร
เอามาวาง ขอบคุณค่ะ มาลุคนี้อีกแล้ว <laughs> เชียบขึ้นแค่ น้องมาวางตรงนี้ ชัดแจ๋วใช่เพราะว่าเน็ตตัวเอง <laughs> เน็ตตัวเอง ก็เลยชัดแต่เปลืองเน็ตมากไม่ได้เรายังอยู่อีก นิดหนึ่ง <laughs> เก็บเน็ตไว้ วันนี้คือมีทั้งหมด4ลุคด้วยกันค่ะ <laughs> 1 วันพันเหตุการณ์คือเมื่อกี้ไปกินเนื้อย่างมาก็เลยสภาพเป็นแบบนี้ <laughs> ที่นู่นกี่โมงคะ ที่นี่ 01:32 ค่ะ คือแบบว่าเพิ่งกลับมาแล้วได้สิ่งนี้มา นมกล้วย น้ำว้า <laughs> คือแบบว่า ปกติกินนมกล้วยแล้วมันจะแบบ มันจะรสชาติ <laughs> ตอนดึกนะน้องแชมป์ไม่เป็นไรเพิ่งเลิกงานเราสามารถ <laughs> ไม่ได้ดิ คนสวยแวะมาคิดถึงกันเหรอ มาอัปเดต หนาวตรงนี้หนาว ไม่ได้แต่ก็กิน <laughs> มันอร่อยแบบก็ได้อยู่ <laughs> ในห้องไม่ถอดหมวกเหรอ จริง หนูเพิ่งกลับมา แต่ถอดหมวกก็มอมใส่แล้วกัน <laughs> ใส่แล้วกันไม่ไหว วันนี้คือแบบว่าแสดงด้วยมันก็เลยแบบผมกระเซาะกระเซิงนิดนึง แต่ว่าวันนี้นะคะ ตอนเช้าตื่นมารันทรูก็คือสภาพแบบแว่นตา แล้วก็ ไปเต้นเต้นรันรันบนเวทีแบบร้อนมากเมื่อเช้าร้อน สนุกไหม สนุกมาก <laughs> แล้วทุกคนที่มาสนุกไหม คิดถึงน้องแชม คิดถึงเหมือนกันเจอกันวันจับมือนะ แล้วก็ พอตอนสายๆเที่ยงๆเราก็ เปลี่ยนชุดเป็นชุดสีเหลือง ไปแบบ เดินเล่นนิดหน่อยถ่ายรูปอะไรอย่างนี้กินขนม แล้วก็ตอนเย็นเราก็เปลี่ยนเป็นชุดหน้ายักษ์ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดหน้ายักษ์ แล้วก็แสดงโชว์วิแต่มีจับมือก่อน วันนี้ก็แบบสนุกเหมือนเดิมคึกคัก วันนี้ไม่ร้อนเหมือนเมื่อวานนะหนูว่าเมื่อวานรู้สึกแบบร้อนแบบปวดหัวแบบเพลียมากกว่า วันนี้ทนได้ หรือเราชิน <laughs> เริ่มชินแล้ว แชมเพิ่งถึงโรงแรมพี่เพิ่งถึงไทย <gasps> กลับเลยเหรอ โอ้ my god มาเพื่อหาพวกเราเลยเหรอ ได้เลย เจอกันที่ไทยอีกทีนะคะ ที่งานจับมือ <laughs> ตรงนี้หนาวจริงๆนะเนี่ยแอร์ลง จับมือสนุกไหมคะพูดญี่ปุ่นได้ไหม สนุกค่ะ คือแบบว่ามันแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก ปกติเราอยู่ในฮอลล์อันนี้แบบว่าเป็นจับมือข้างนอกในสวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเจอแบบคนหลากหลาย บางคนไม่รู้จักแต่ว่าเขามาถ่ายรูปเราก็เลยแบบ ยิ้มให้เขาอะไรเงี้ยเขาดีใจมาก เราก็แบบเราก็ดีใจด้วย <laughs> เราก็ดีใจกับเขาด้วยแบบอุ้ยเขาตื่นเต้นกับเราแบบดีใจจัง กำลังดูคลิปงานญี่ปุ่นอยู่พอดีเลยจริงเหรอ เป็นไงบ้างคะ <laughs> พวกเราสุดยอดไหม คือถ้าเกิดแบบ คือมุมหนูบนเวทีอะหันไปเจอใครทุกคนเหงื่อแบบท่วมจริงๆ เหมือนเราล้างหน้าใหม่ๆอะหน้าเปียกแบบนั้นเลยอะ คือที่สุดของที่สุด คือเป็น stage ที่ร้อนร้อนที่สุดเท่าที่หนูเคยขึ้นมาแบบตลอด ตั้งแต่เป็น CGM48 <laughs> ที่นี่แหละ <laughs> ให้ที่หนึ่งค่ะ แรง <laughs> เต้นที่ไทยเจอฝนเต้นที่ญี่ปุ่นเจอร้อนสู้มากเก่งมาก ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ร้อนไปด้วยกัน <laughs> หนาว ว้าว <laughs> น่ารัก ร้อนมากจริงๆใช่ไหม คนที่กลับไปก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ แบบว่าเผื่อเป็นวงเป็นหวัดอะไรอย่างนี้ กินน้ำเยอะๆ ดูแลสุขภาพ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันงานจับมือสิ้นเดือนนี้ <laughs> เห็นแบบแฟนคลับไม่สบายก็แบบรู้สึกแบบ ห้ามป่วยนะ แบบเขามาหาเราแล้วเขาก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ย หนูหนาว <laughs> คืออยู่ในห้องอาจจะหนาว แต่พอออกข้างนอกก็จะแบบถามหาแอร์ที่ห้อง <laughs> ปิ้งย่างอร่อยไหม แบบนี้เลย คือเป็นร้านที่พวกเรามากินครั้งที่แล้วด้วย แล้วก็ต้องตามกลับไปอีก เพราะว่าชอบมาก แชมชอบร้านนี้มาก แชมแบบ กินไม่เบื่อ กินได้เรื่อยๆ แล้วคือตอนแรกอ่ะ ร้านเขาจะมีแบบ limit เวลาที่แบบว่าสั่งได้ไม่เกินเวลานี้นะ แล้วพวกเราก็เลยแบบสั่ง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 กันมาเยอะมาก แล้วก็ล้น <laughs> ล้นโต๊ะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะกินไม่หมดแล้ว เขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดจะโดนปรับนะคะ พวกเราก็เลยคุยกันไป แล้วก็กินกินไปเรื่อยๆ สรุปหมด <laughs> แบบ <laughs> ตอนนั้นไม่มีอะไรแล้ว ทุกอย่างรอบตัวเป็นเนื้อย่าง หนูจะกลายเป็นเนื้อย่างไปด้วย หนูจะเป็นวัวแล้ว ตอนนี้เป็นไข้หวัดอยู่ แต่หายทันงานจับมือแน่นอน <gasps> เป็นไข้หวัดเหรอ เป็นไข้หวัดอะไรคะ แลเยอะไหมแบบว่าป่วยเยอะไหมขอให้หายไวๆนะ เราต้องรีบเจอกันงานจับมือนะ หายไวๆรีบนอน นี่แชมทำให้พี่นอนดึกหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวแชมจะรีบไป แชมยังไม่ได้เล่าอะไรอีก <laughs> วันนี้ใครครับสวยจนแทบ จำแทบไม่ได้ เวอร์ละ <laughs> สภาพหนูตอนนี้ <laughs> มอมมี่อีกแล้ว <laughs> คนเห็นไหม ตอนที่กินอะ มันเป็นสีขาวอะ ปกตินมกล้วยมันต้องเป็นสีเหลืองสิ อันนี้นมกล้วยน้ำว้าหนูตั้งชื่อให้เลย ยำยำ <laughs> พอแล้ว หนูอดทนกับนมกล้วยน้ำว้าพอแล้ว <laughs> ไปหาชินจังบ้างยัง โอ้ เจอนะ เจอชินจังแบบเป็นของแบบเล็กๆน้อยๆขายอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่เจอ อยากไปอันนั้นอะ อยากไปบ้านชินจัง แต่ไม่น่า ได้ไปรอบนี้ เกือบหลับแล้ว จริงเหรอ มาทันพอดี <laughs> หนาว หนาว อันนี้พี่ลูกเกดคีบมา ใช่ไหม โอเค พี่จ๊อบคีบ พี่จ๊อบคีบ อุ้ย อันใหญ่มากพี่ลูกเกด คือนอนแบบเป็นหมอนข้างได้เลยอะ เรื่องนี้หนูไปด้วยดีกว่า หนูจะได้ตุ๊กตาฟรี <laughs> คือพี่จ๊อบชอบให้แบบทุนไปคีบตุ๊กตา ใครได้เราก็จะแบบ เฮ้ย ไม่ต้องเสียสักบาท <laughs> แต่คือหนูได้ทุนมาแล้วหนูคีบไม่ได้ไง คือหนูคีบแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ คือเมื่อวานหนูเจอน้อง เอ้ย หนูเล่าไปแล้วปะ <laughs> เล่าเมื่อวานใช่ไหม หนูเจอน้องในเรื่องแบบว่า Inside Out ตัวหนึ่งที่ชื่อน้องไอไอ หนูพยายามคีบและไม่ได้ หนูก็เลยถอดใจกับตู้คีบ หนูไปซื้อสิ่งที่มันเป็นไปได้ <laughs> เฮ้ย วันนี้ได้กินมากะลังด้วยค่ะ มันเป็นร้านที่แบบว่า มันเป็นร้านเล็กๆที่ทำแบบทำอร่อยมากอะ ครีมเขาแบบ มันแบบ อร่อยมาก มันไม่เลี่ยนเลย แต่หนูแบบกินตอนที่มันเริ่มละลายแล้ว เพราะว่าฉันไม่ยอมกินสักที แฮมเดินไปสวนอยู่ <laughs> ทำงานเสร็จแล้วพรุ่งนี้ มีอยู่ค่ะ <laughs> พี่เจ้าคีบเก่งใช่เหรอ พี่เจ้าอาจจะไม่ได้คีบเก่งแต่พี่เจ้า หยอดเก่ง <laughs> แต่พี่ฮูปคีบเก่งจริง พี่ฮูปแบบคีบตุ๊กตาเก่ง พี่คณิง ตัวที่ชอบต้องได้ <laughs> กลับไทยเมื่อไหร่ เบลอเบลอ กลับไทยเมื่อไหร่เหรอ เราไว้ใจที่ไทยคิดถึงแล้ว กลับเมื่อไหร่ดีนะ คิดถึงแค่ไหนคิดถึงมากกลับตอนนี้เลย <laughs> เดินสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวถึงเลย <laughs> เดือนหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูถึงไทยเลย หรือทุกคนจะมารับ <laughs> ในกล้องตัวหนูสั่นไหม คือหนูนั่งแบบ อย่างเงี้ย <laughs> นั่งหนาว เฮ้ยคิดถึงทุกคนที่ไทยแล้ว แต่หนูจะเที่ยวให้เต็มที่แบบ จะแบบชวนไปไหนไปหมด อยากไปไหนไปให้หมด <laughs> อยากทำอะไรทำให้หมด เพราะว่าเราต้องมาให้คุ้ม <laughs> กินแล้วหน้าเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าไม่อร่อยก็อย่าฝืน มันอร่อยแบบแปลกๆ เหมือนผสมน้ำเปล่า <laughs> ไม่คือหนูเข้าไม่ถึง signature เขาเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวจะเอาเรือไปรับละกัน จะได้ไวขึ้นหน่อยนึง งั้นให้เป็น3อาทิตย์ <laughs> ถ้าพายเรือมารับ ให้เป็น3อาทิตย์ ถ้าเดินเป็น4อาทิตย์1เดือน <laughs> เลือกเอาอันไหนดี ถ้าพายเรือก็จะเหนื่อยนิดนึงแบบใช้พลังแขน แต่ถ้าเกิดเดินก็ใช้พลังขา ชอบแบบไหนคะ <laughs> แต่แชมอยู่ญี่ปุ่นแชมเดินจนแบบปวดเท้าปวดขา ปวดแต่ก็ยังเดินอะ <laughs> ลุคนี้เหมือนดาราพรางตัวเลย <laughs> เปล่าค่ะ หนูมอมเฉยๆ <laughs> หัวหนูแบบกระซึกกระเซิงปีนหน่อย มีเอาแบบนี้ มีเอาไม่ดี อย่าเป็นแบบนั้นเลยนะเขาจี ขี่จักรยาน อุ๊ย ทุกคนหนูอยากขี่จักรยานที่ญี่ปุ่นมาก แต่ว่าอยากขี่จักรยานที่แบบเป็นเมืองที่แบบ เป็นถนนแบบคลีนคลีน แล้วก็ไม่มีรถ แล้วก็แบบดูธรรมชาติอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ขับจักรยานมานานแล้ว <laughs> ไม่รู้ยังรอดไหม <laughs> อยากให้หน้ายักษ์มาแสดงที่นิปปอนฮาคุ อยากไปเหมือนกันนะ แต่แอบใบ้ไว้ว่ายังไม่มี plan ค่ะ หนาวอะ <laughs> หนูบ่นเพราะว่าเมื่อกี้หนู กำลังจะล้างมือที่อ่างใช่ไหม หนูก็แบบ มันเป็นแบบหัวตรงนี้น่าจะเปิดฝักบัว หัวตรงนี้ปรับอุณหภูมิ หัวตรงนี้เปิดก๊อกน้ำ คือมันแบบมันเป็นแบบท่อเดียวกันอะไรเงี้ย แล้วแชมก็แบบเพิ่งเข้าที่นี่ครั้งแรก แชมก็ไม่รู้ว่า มันต้องบิดหัวไหน แชมจำไม่ได้ เพราะว่าครั้งที่แล้ว แบบจำไม่ได้อะ <laughs> ก็เลยบิดไปหนึ่งอัน แล้วก็ฝักบัวก็เลยลดหนู หนูก็เลย กางเกงเปียกนิดนึง แล้วก็ตากแอร์ก็หนาว ลำปางที่ไม่มีน้องแชมเหงาจังเลย แต่มีเพื่อนๆอยู่ หนูฝากบ้านเมืองไว้กับเพื่อนๆเรียบร้อย คือหนูเห็นอันนั้นอะ ที่แบบพี่สตาฟใช่ไหม เขาแบบ แอะแอะ จะปิด แถวภายใน 3 2 1อะไร <laughs> ก็ไม่รู้ <laughs> ตลกมาก คือแบบว่า คือพี่เขาแบบเป็นคนตลกขนาดนี้เลยเหรอ ปกติหนูทำงานกับเขาเขาจะแบบเงียบมาก นิ่งมาก ใช่แรปโยใช่อันนั้นเลย คือหนูแบบเลื่อนผ่านแล้วหนูตกใจมากว่าแบบ ใช่เหรอ นี่คือพี่ที่เราเคยทำงานด้วยจริงๆเหรอ <laughs> ใช่ staff ฮามาก นี่มีใครไปเจอกับตัวบ้าง คือหนูขอสักโรดโชว์ได้ไหมให้พี่เขา entertain แบบนี้ <laughs> เพราะหนูก็จะ enjoy ไปด้วย <laughs> หรือพวกเราจะต้องทำเอง อ้าวทุกคนว่ายังไง <laughs> ที่นู่นกี่องศาเหรอ ไม่รู้เลยอะฉันไม่ค่อยดูองศาไทย แป๊บนึงนะ มีเอาแบบ พี่เกดจะไป เหมือนมีคนมาขอ โอเค อ๋อฝากเอาถุงให้เขาหน่อย
Hello Shampoo ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
เอาของ
เอออยู่ไหน อยู่ไหน
เอาอยู่นี่
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
ไม่โทรไป
อ๋อ
แชมพูถืออะไรกล้วย
กล้วยพี่
กล้วยพี่อ๋อที่พี่ขี้มานะ
เฮ้ย ไม่ออก
ก็เหมือน
แป๊บนึงนะ
ใช่ไปตามหาร้านน้ำ
อืม
ที่มีแบบหมดทุกสาขา เอ๊ะอยู่ไหนวะ ที่อยู่ได้นิดหน่อยเลย
อืมอีกแล้ว
เดี๋ยวแชมพูเปิดให้พี่เกียรติดู
จากไหนอ่ะ
อ่ะ
จากไหนอ่ะ
คือ
จาก
มีจาก
สาขาแถวนั้น
อ๋อที่ไปเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ไม่
เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ
เอาไหมชิมไหมอร่อยนะ
เหรอโอเค
อันนี้คือซื้อ
เอาถือไปหนึ่งดิเพื่อขอหาไม่ใช่
สุ่มมาเหรอ ที่หัว
ซื้อมาจากร้าน
อืม
โอเค
สะดวกซื้อ
ค่ะ
เย็นมาก
ซื้อแบบเป็นกล่องแยก
นี่อาจจะอิ่ม
อุ้ยล่วงล่วง
นั่นแหละ เดี๋ยวหนูจะทำคอนเทนต์
อันนี้คือสุ่มเหรอ
<laughs> อะไร
กล่องสุ่ม
ฝั่งนี้แล้วกัน
คือเป็นกล่องสุ่มแต่ว่า การันตีไม่ได้ของ
อ๋อ
ลองดู หนูก็จะซื้อ 30 อันแล้วก็แบบให้
แป๊บหนึ่งนะ
user ทุกคนใน CGM
ไปยัง
มาเปิดให้หน่อยกินช็อกโกแลตไป
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไอ้แต่
แป๊บหนึ่งนะ
ไปแชมพูเอาไปเลยเหรอ
อันนี้ไปด้วยไม่เอาไม่เอา อันนี้ไปด้วย
เออแล้วก็จะรู้
ก็อร่อยแต่อิ่มละ
บ๊ายบาย
โอ้ย กลับมาแล้ว <laughs> พี่เกดบอกว่าพี่เกดจะเป่าผมแล้ว ทุกคนอ่านปากหนูนะ ให้พี่เกดเป่าผม <laughs> มานี่เร็วพี่เกด
ทุกคนปล่อยแชมพูไปนอน
เราไม่เคยไลฟ์ด้วยกันเลย <laughs> เฮ้ยตรงนี้แบบสบายมากอะ <laughs> ตรงนี้แบบสบายมากอะคือหนูนอนแบบ นอนกับกล้วยแบบ คือนอนได้ตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะ ไม่ได้พี่เกดอย่าใกล้หนูหนูยังไม่ได้อาบน้ำพี่เกดอาบน้ำแล้ว หนูยังเหม็นเนื้ออยู่ กลิ่นเนื้อย่างอยู่ใช่
เหม็นเนื้อ โอเคสวยใช่จ้า
<laughs> สวยอยู่แล้วสวยทุกวัน อันนี้คือมันเป็นตามันเหรอ
อ่า
คือยังไงอะ
อาจจะ
หรอคือ
อาจจะเป็นยี่
แปะตรงนี้เลยเหรอ กลับมาแล้วเหรอคิดถึงละใช่ตอนนี้อยู่ประเทศไทยค่ะ นี้อยู่ประเทศไทย ทุกคนมาเร็ววันนี้งานจับมือนะเจอกันเที่ยงคืนตรง <laughs> สวัสดีหลังเสร็จงานครับน้อง Champoo สวัสดีครับ เสร็จงานแล้วผมก็ กินอย่าง เขาเรียกอะไรอย่าง อิ่ม ไหม กินอย่างสบายใจ <laughs> ที่ไทยกำลังจะเที่ยงคืนแล้ว อีกประมาณ12นาที เดี๋ยวหนูไปตอน เฮ้ยตอนนี้49ไปตอน20นาทีแล้วกันอีก3นาที ไปตอน20นาทีวันนี้ยังไม่มีวันนี้ทำอะไรอีกขอคิดก่อน วันนี้นะคะ เราเดินไปที่ที่อยากไปที่หนึ่งแล้วก็ได้ของที่อยากได้มาแล้วก็ได้ของแบบ <laughs> ของเล่น <laughs> ให้ <laughs> คือซื้อของเล่นให้สัตว์เลี้ยง แบบ ให้น้องหมา <laughs> คือแพงกว่าของตัวเอง <laughs> คือแบบขนมด้วยอันนี้น่ารักมากทุกคน อวดได้ไหม อวดไม่ได้อะ มันเป็นของแบบดิสนีย์อะ แบบขนมหมาดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย ซื้อแบบของหวานมาด้วยนะ <laughs> มีของหวานกับของคาว หลายรส <laughs> เขาซีลไว้อยู่ กินที่นี่ไม่ได้ <laughs> แล้วก็ซื้อที่มันเป็น ของเล่น อื่นๆมา น่ารักมากทุกคนมันน่ารักมาก ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่ดี มีหมาด้วยเหรอ <laughs> ใช่ ให้หมาให้แมวให้หนูเอง <laughs> หนูเป็นหมาหนูเล่นเอง <laughs> อร่อยจังอันนี้ <laughs> คือมันแบบน่ารักมากทุกคน คนน่ารักจนต้องซื้อกลับมา <laughs> ตลกมาก ให้หมาแดงเล่น หมาแดงชอบไหม <laughs> ให้หมาสี อะไร ให้หมาสีรุ้ง <laughs> ให้ตัวไหนไปทายกัน <laughs> เอาไปแจกค่ะไปแจก <laughs> คือแบบทุกคนคือมันมีของเล่นแมวอ่ะ มันเป็นแบบตัวนั้นอ่ะเขาเรียกไม้ตกแมวใช่ไหม แล้วก็ เป็นรูปแมวมาลีมั้ง เพราะว่ามันเป็นดิสนีย์ คือถ้าตีเป็นราคาไทยอ่ะ900หนูแบบ ฮะ ไม้ตกแมว900บาท แต่มันสวยมากทุกคน เฮ้ยมีอันนั้นด้วย ปลอกคอแมว ปลอกคอแมว เท่าไหร่นะ ก็ราคาประมาณนั้นเหมือนกันแบบ โอ้ my god มาก แต่มันน่ารักจริงๆ คือพวกเรายังซื้อราคาไม่เท่านั้น <laughs> คือแบบว่ามันน่ารักก็เลยแบบนิดนึงละกันไหนๆก็มา คือได้แต่ของคนอื่นไม่ได้ของตัวเอง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อของตัวเอง ยังไม่ได้เสียเงินกับของตัวเอง เอ้ยมีของตัวเองแล้วนิดนึง มีของตัวเองแล้วนิดนึง นิดหน่อยนิดหน่อย แต่เดี๋ยววันสุดท้ายจะไปช้อปปิ้งให้จบ อันนี้กลับไทยไหมเหรอ พี่ลูกเอากลับแหละใช่ไหมคะ พี่ลูกมีกระเป๋าเหลือที่เหรอ น้องเข้าไปอยู่ในกระเป๋าได้ไหม <laughs> น้องอ้วงอะ <laughs> ใช้ไม้ตกแมวกับเราได้นะ ต้องไปยืมแล้วล่ะ ไม้ตกแมว900 <laughs> แต่คือมันแบบ มันเป็นแมวมาลีไงก็เข้าใจได้ มันเป็นแบบ แบรนด์อะไรอย่างงี้ <laughs> ถือขึ้นเครื่องเหรอเอาไว้นอน พี่ลูกเอาไว้นอนบนเครื่องได้นะตัวเนี้ย
อือหือ
หนูว่าสบาย
แบกไปแบกมา
<laughs>
เป็นความคิดที่ดีแทนหมอนรองคอ
เป็นความคิดจริง <laughs> คือไม่ต้องลองคอลองได้ทั้งตัว <laughs> วิขอให้เราได้นั่งข้างกันนะ
เย้
เย้เย้เย้ อยากกินอ่ะ คือหนูอยากกินนมกล้วยที่มันเป็นนมกล้วยจริงๆ <laughs> หนูก็เลยกินอันนี้ไปพลางๆ แต่มันแบบ มันแทนกันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ พี่ลูกต้องรู้จักแน่ๆเลยใช่ไหม พี่ลูกรู้จักเพลงนี้ไหม พี่ลูก น่าเครียดโอเค โอเคโอเค <laughs> ไปแล้ว อีก ไม่อีก ไปแล้วตอนนี้ <laughs> บ๊ายบาย good night ชาวไทย เพราะว่าเราก็จะตี 2แล้ว พรุ่งนี้จะต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า <laughs> ไว้เจอกันที่ไทยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายประเทศไทย บ๊ายบายนะ วันนี้จะไม่ ช่วงนี้จะเป็นนิฮงจิน แป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกลับไปเป็นไทยจริง โอ้ ทำไมแง่ล่ะ น้ำกล้วยปลอม <laughs> พูดแล้วเจ็บใจจัง น้ำกล้วยปลอม มีแค่2หวี ปกติต้องแบบใส่มา3เฮ้ย 1% นี่อ่านว่าอะไรอะ 1% คือหมายถึงใส่กล้วย 1% ก็เลยเป็นนมกล้วยที่เจือจาง โอเค Good night ทุกคน ไว้เจอกันที่งานจับมือนะคะ ไว้กลับไทยแล้วจะอัปเดต บ๊ายบายบ๊ายบาย พักผ่อนเที่ยวให้สนุกนะขอบคุณครับ จุ๊บ โอยาสมินาไซ บ๊ายบายพักผ่อนเที่ยวก่อนกลับให้สนุกครับบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายด้วย พี่ลูกบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบา ย
พักผ่อนเยอะๆนะเที่ยวให้สนุกนะครับโอเคครับบ๊ายบาย ผมนอนแล้วตี 2แล้ว <laughs> พรุ่งนี้ตื่นเช้าบ๊ายบายจริงๆแล้ว บาย